วัสดีค่ะน้องๆม สี่ ทุกคนนะคะ คลิปนี้ครูก็จะมาสอนวิชาภาษาไทยค่ะ เป็นแบบฝึกหัดเรื่องของ เรื่องนะคะ ทุกข์ของชาวนาในบทกวีนั่นเองค่ะ เรามาต่อนะคะ แบบฝึกหัดทำแบบฝึกหัดต่อกันนะคะ ครั้งที่แล้วเราทำถึงข้อที่สิบห้า ต่อมาเราจะทำข้อที่สิบหกกันนะคะ เอ่อ จากตรงนี้นะคะ เป็นเนื้อเรื่องใน วรรณคดีวิจักรนะคะ นะ ของม สี่ นะจ๊ะ ข้อสิบหกค่ะ พระองค์ในที่นี้หมายถึงพระเทพถูกไหมคะ พระองค์ทรงสรุปความเรียงนะคะ เรื่องนี้ว่าอย่างไรนะ เรื่องนี้ว่าอย่างไร ตรงนี้อ่ะกอไก่ นะคะ กอไก่นะ ชาวนาต้องเป็นชาวนาต่อไป ขอไข่ค่ะ ต่อไปคนจะกินอาหารเม็ด คอควายนะ ความทุกข์ของชาวนานี้สะเทือนใจยิ่งนัก หรือจะเป็นงองูคะ กวีและชาวนาเป็นทุกข์พอๆกันเสมอมานะ จากนะคะ จาก อ่า เรื่องนะคะ ทุกข์ของชาวนาในบทกวีนั้น พระองค์นะคะ ทรงสรุปความเรียงเรื่องนี้ว่า ไม่ว่าจะเป็นกวีนะคะ จะมีกวีอยู่สองคน กวีที่เป็นชาวไทยเนี่ยนะ ก็ชื่อว่าจิตรภูมิศักดิ์ถูกไหม และกวีที่เป็นชาวจีนที่เรียกว่าหลี่เชินเนี่ยนะคะ เขาได้กล่าวว่า เอ้ย ไม่ว่าจะเป็นคนแต่งหรือชาวนานะคะ ก็มีทุกข์พอๆกัน เพราะคนแต่งก็ เอ่อ เห็นชาวนาถูกไหม และรู้สึกว่า เออ เขาทำงานเนี่ยเหนื่อยยากเนี่ย ก็เขารู้สึกเป็นทุกข์สะเทือนใจ เช่นเดียวกันค่ะ ตอบข้ององูนะ ต่อไปค่ะ เรามาดูข้อที่สิบเจ็ดนะคะ ข้อใดมีความหมายตรงกับ ตรงกันที่ว่าเหงื่อหยดบนหิน <laughs> ขอโทษ เหงื่อหยดบนดิน ภายใต้ต้นข้าว ข้อใดนะคะ ข้อใดมีความหมายตรงกับคำว่า ตรงกับว่านะคะ ประโยคที่ว่า เหงื่อหยดบนดิน ภายใต้ต้นข้าวนั่นเองค่ะนะ ก็บ่งบอกถึงในลักษณะที่จะเป็นเหงื่อหยดสักกี่หยาดก็แล้วแต่นะคะ ทุกหยดหยาดล้วนจะยากเย็นนั่นเองนะ เหงื่อหยดสักกี่หยาด ทุกหยดหยาดล้วนยากเย็นค่ะ เรามาต่อข้อที่สิบแปดนะคะ น้องๆ ข้าวแต่ละเม็ดคือความยากแค้นแสนสาหัส ตรงกับข้อใดอ่ะนะ ข้าวแต่ละเม็ดคือความยากแค้นแสนสาหัส ตรงกับข้อใด ก็คือว่าเขาต้องการบอกว่ากินข้าวแต่ละเม็ดนะคะ นะ เออ เขาก็จะบ่งบอกถึงว่า จากรวงข้าวนะคะ นะ จากข้าวแบบเป็นรวงๆเลยนะคะ กลายไปเป็นเม็ดข้าวนั่นนะคะ นะ จากรวงเป็นเม็ดพราว ล้วนทุกข์ยากลำเค็ญนะคะ ล้วนทุกข์ยากลำเค็ญเข็นประมาณนี้นะ ต่อมา เรามาดูข้อที่สิบเก้ากันนะคะ ครูขอคิดใหม่นะ บทกวีวรรคใดที่บอกถึงความเหนื่อยยากชัดเจนที่สุดเลยนะ บทกวีวรรคใดที่บอกถึงความเหนื่อยยากชัดเจนที่สุดเลย นะคะ นะ แบบว่าเหนื่อยแบบ เออ แขน แขนขาปูดโปนเลยนะคะ นะอักเสบเลยค่ะ ปูดโปนกี่เส้นเอ็น จึงแปรรวงมาเป็นกิน คือความเหนื่อยยากของชาวนานั่นแหละ ต้องแบบ เอ่อ แขนขาต้องปวดเมื่อยเท่าไหร่นะคะ จึงจะทำมาเป็นข้าวนะคะ ให้เรามากินนั่นเองค่ะ นะ บทกวีวรรคเนี่ยนะคะ แสดงถึงความเหนื่อยยากชัดเจนที่สุดเลยนะ น้องๆอย่าหลงกลนะ เพราะครูรู้ว่าน้องๆชอบตอบข้อที่หนึ่งกัน กอไก่กัน เพราะมันจะเจอบ่อยมากในเรื่องนี้ที่เขาจะ ต้องการ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นคำ การเห็นภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ณที่นี้เขาถามความเหนื่อยยากเนี่ย ให้ตอบว่าปูดโปนกี่เส้นเอ็นจึงแปรรวงมาเป็นกิน ส่วนข้อ ยี่สิบ ค่ะ ข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับการผลักดันให้ชาวนามาสู่โรงงานอุตสาหกรรม หรืองานบริการไม่เกี่ยวข้องกันนะ โอเค ไม่เกี่ยวข้องกันนะ มาดูข้อคอควายไหม เป็นงานนะคะ เป็นงานที่มีเกียรติกว่านะคะ เป็นงานที่มีเกียรติกว่านั่นเองค่ะ คือ อ่า ณ ตรงนี้เราต้องมองลักษณะว่างานทุกงานมีเกียรติ ในงานของตัวเองนะคะ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีในอาชีพของตัวเองนะ เออ นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูข้อ ยี่สิบเอ็ด จ้ะ ยี่สิบเอ็ด เนี้ย เดี๋ยวบทประพันธ์นี้นะคะ ครูอ่านให้ฟังนะ เหงื่อหยดสักกี่หยาด ทุกหยดหยาดล้วนยากเย็น ปูดโปนกี่เส้นเอ็น จึงแปรรวงมาเปิบกิน น้ำเหงื่อที่เรื่อแดง และน้ำแรงอันหลั่งลิน สายเลือดกูทั้งสิ้นที่สู่ซดกำซาบฟัน บทประพันธ์นี้แสดงเจตนาตามข้อใดนะคะ สังเกตนะ เขาอธิบายถึงในเรื่องของความเหน็ดเหนื่อย เหนื่อยยากของชาวนา ถูกไหม เขาต้องเสียเหงื่อสักกี่หยดนะคะ นะ ตามร่างกายเขามีการปูดโปนนะคะ เส้นเอ็นขึ้นมานะ แล้วก็กลายมาจากรวงข้าวกลายเป็นเม็ดข้าวให้พวกเรากินนั่นแหละนะคะ นะ เขาบอกว่าเป็นสายเลือดสายเหงื่อของเขาทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็คือให้เห็นเจตนาของผู้ประพันธ์เนี่ย ให้เห็นความเหน็ดเหนื่อยของชาวนา เลยตอบข้อที่งองูนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาต่อข้อที่ ยี่สิบสอง กันนะคะ ผู้ที่นิพนธ์เนี่ยนะคะ ผู้ เอ่อ ขอโทษค่ะ ที่ผู้นิพนธ์นะคะ กล่าวว่าสมัยที่ข้าพเจ้านะ ได้เห็นเองก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันมากนักนะคะ หมายความว่าอย่างไร ก็คือไม่ว่าจะเป็น อ่า นานกี่ปีก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ชาวนาก็ยังประสบปัญหาในเรื่องของความทุกข์ยากมาตลอดเลย เป็นอาชีพที่แบบ อ่า เป็นอาชีพที่แบบประสบปัญหาในเรื่องของการรายได้นะ ถูกไหมนะคะ ในการรับซื้อข้าวบ้าง ราคาตกต่ำ อะไรเงี้ย คือเป็นอาชีพที่เหนื่อยอะ พูดตรงๆนะคะ นะ ต่อไปจากข้อที่ ยี่สิบสาม เอาเป็นว่าทุกอาชีพมีความเหนื่อยแตกต่างกันละกัน ครูพูดอย่างนี้นะ เออ นะคะ แต่ชาวนาเราจะมองเห็นว่า เออ ชาวนาก็มีชีวิตที่ทุกข์ยากประสบปัญหามาตลอดนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปข้อที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ข้อใดแสดงให้เห็นถึงความขัดแย้ง อ่ะ ความขัดแย้งนะคะ ดูดีๆนะ ความขัดแย้งนะ มาดูข้อคอควายค่ะ รอบข้างไม่มีที่นาที่ไหนว่าง แต่ชาวนาก็ยังอดตาย อ่ะ ตรงเนี้ยให้มองลักษณะแบบว่าในเนื้อความก็ได้แบบ เฮ้ย พื้นที่เต็มไปด้วยปลูกข้าวหมดเลย ชาวนานี่ก็แบบว่ามีงานทำอะไรต่างๆเนาะ เงินเป็นกอบเป็นกำ แต่จริงๆแล้วชาวนาก็ยังอดตายอยู่ เนี่ย คือข้อความขัดแย้ง หรือดูในประโยคก็ได้ มีคำว่าแต่ เห็นปะ แต่เป็นคำเชื่อมที่แสดงถึงความขัดแย้ง ถูกไหมล่ะ เออ นะ ดังนั้นครูใช้เป็นในเรื่องของภาษาไทยละกัน มีคำว่าแต่ปรากฏอยู่นั่นเองค่ะ เราก็เลยตอบข้อคอควายกันนะคะ นะ รอบข้างไม่มีที่นาที่ไหนว่าง แต่ชาวนาก็ยังอดตาย ต่อมาลองดูตรงนี้กันนะ ตอบคำถามต่อไปนี้ใช้สำหรับตอบข้อ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด นะจ๊ะ อันนี้กอไก่ ตัวเล็กไปไหม ขอไข่ คอควาย งองูค่ะ อ่ะ จะมีกอไก่ถึงงองูตรงต่อไปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังนะคำตอบนะ กอไก่ข้าวเมล็ดหนึ่งจะกลายเป็นหมื่นเมล็ด ขอไข่ค่ะ เหงื่อหยดบนดินภายใต้ต้นข้าว หรือคอควายนะ ตอนพระอาทิตย์เที่ยงวัน ชาวนาก็ยังพรวนดิน หรืององูจ้ะ ข้าวแต่ละเม็ดคือความยากแค้นแสนสาหัส ข้อใดเป็นการเขียนเชิงบรรยาย บรรยายเลยนะคะ อันไหนเอ่ย บรรยาย ลักษณะของการแบบบรรยายโวหารก็ได้นะ เออ ก็คือตอนพระอาทิตย์เที่ยงวัน ชาวนาก็ยังพรวนดิน เลยตอบข้อคอควายนั่นเองค่ะ อ่า ต่อมานะ ข้อใดเป็นอธิพจน์ที่โน้มน้าวใจ เราอ่านแล้วรู้สึกแบบโน้มน้าวใจคอยตามประมาณนี้ค่ะ มาดูกอไก่นะคะ ข้าวเมล็ดหนึ่ง ข้าวหนึ่งเมล็ดถูกไหม จะกลายเป็นหมื่นเมล็ด ถ้าเราไปเพาะปลูกก็จะเป็นรวงข้าวนั่นเองเนาะ ดังนั้นตอบข้ออะไรคะ ตอบข้อหนึ่งนั่นเองค่ะ ตอบข้อกอไก่นะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ยี่สิบหกค่ะ ข้อใดเป็นโวหาร ข้อใดเป็นโวหารอุปลักษณ์นะ เป็นโวหารอุปลักษณ์หมายความว่าอย่างไร อุปลักษณ์นะคะ ก็คือลักษณะของการมีคำว่าคือก็ได้อะ สังเกตจากตรงนี้นะคะ ดูตรงนี้นะ ข้าวแต่ละเม็ด ข้าวแต่ละเม็ดคือความยากแค้นแสนสาหัส คำว่าคือบ่งบอกว่าเป็นอุปลักษณ์ก็ได้นะคะ คำว่าคือบ่งบอกคือคำว่าอุปลักษณ์ก็ได้ ดังนั้นข้อนี้ตอบงองูนะคะน้องๆ และข้อยี่สิบเจ็ดนะคะ ยี่สิบเจ็ดนะ อืม ข้อใดเป็นจินตพจน์อ่านแล้วสะเทือนใจ รู้สึกสะเทือนใจมากเลยนะคะ ข้อความไหนนะ ที่อ่านแล้วรู้สึกว่าสะเทือนใจนะคะ แน่นอนค่ะ อันไหนเอ่ย ข้าวแต่ละเม็ดนะคะ ข้าวแต่ละเม็ดคือความยากแค้นแสนสาหัส ประโยคนี้แหละนะคะ บ่งบอกถึงความสะเทือนใจมากที่สุดตอบงองูนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ยี่สิบแปดกันค่ะ รอบข้างไม่มีนาที่ไหน